วันนี้พบกับผมในช่อง Not ที วี นะครับ วันนี้ผมอยู่กับน้องน้ำขิงนะครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม
หาผมไปไหนล่ะครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปาวันนี้ผมจะมาเล่นเกม GTA San Serve Career Roleplay
แล้วจะมีลิงก์สอนนี่นะครับ
โอเค
ลงกัน ผมจะเอารถ
เอ้ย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 เนี่ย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 
มันเป็นฝาแฝดหรือไงวะเนี่ย
เอาไหม เอาไปเอารถไป
โอ้ลงแล้วครับ รถนี้ครับ
เดี๋ยวพี่
เอาพี่
ทับจี พี เอส เดี๋ยวพี่หางานก่อนนะ
พี่ หนูบัก
งานถูกกฎหมาย
ขายกันจ้า
การกันจ่าถูกกฎหมายเหี้ยอะไรวะ การนั้นจะเอา
เอาพี่ของหนูบัก
มากรีดยางไหม
เลดี้
หรือว่ากลับรถ ส่งผลไม้ดีกว่า
กรีดยางนี่แหละ
ขี้เกียจกรีดยางมันนาน
หืม
ส่งผลไม้โอ้โหโคตรไกล
พี่ หนูบัก หนูบักช่วยด้วย
ทำไมอ่ะ
อืม
มันไม่ได้บั๊กหรอก
เอาหนูรบกวน
เวลาน้องจะเขียนคำสั่งเนี่ยก็แล้วก็ทับแล้วก็ en นะ ดีดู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 
หนูอยากดี
ทับ e แล้วก็ n โอเค แล้วก็
แล้วก็ไป
สตาร์ทรถนะ อันแรก โอเคไป
อุ้ย มีแบบนี้ด้วยวะ อุ้ย
ใช่ ใช่ เพราะว่ามันเป็นความปลอดภัย เข้าใจไหมครับ ไป
ไปแล้วครับ
ไปเรา นี่น้องตามพี่มา ตามไม่ทันนะแต่ว่า
ไหนพี่อยู่ไหน พี่อยู่ไหน
ตามนี้ ตามนี้
อยู่ไหน
ก็เพิ่งรีสนี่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 โอ้อย่าช้าดิ นี่ทางนี้
เห็นไม่เห็น
น้ำขิงทางนี้ครับ
มีคนต่อยกันด้วยเว้ย
อยู่ไหน
อยู่ที่ที่ที่เนี่ย
นี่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 
มาอยู่หน้ารถดิ
มาเร็วมาเร็วช่วยด้วย มาเร็วมาเร็วไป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 เราไปกัน ความป่วนจงมันเกิด
บังเกิดเด้อ
ตามตามพี่มานะ
ใจด้วย
ตามพี่มานะ
กำลังไปเด้อ รอผมด้วยสิ
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอนะครับ เดี๋ยวรอน้อง เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ อย่ารีบ อย่ารีบ
หัวใจหนู มันยังเหลือครึ่งซีก พี่อยู่ไหนวันนี้ไม่รอดูเลย ดูตามไม่ทันเลยเห็นไหม
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวน้อง เดี๋ยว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 น้องไปรับของเด็กใหม่ได้ยัง
ยัง
มาเดี๋ยวน้อง มาเดี๋ยวไปรับ เดี๋ยวพี่รับไป พาไป มาเร็วมาเร็ว
กลับมาที่เดิมก่อนเร็ว
เดี๋ยวเปิดแสงสักนิดหนึ่ง ไป ไปรับของกัน
ไปเร็วเว้ย
ทางนี้ทางนี้ ตามพี่รับมา
หนูรู้แล้วแหละ อย่าเซ็งอ่ะ
อย่าแซงเหรอได้แซงเข้ามานี่ครับ
นี่กินเซ็งหนูได้สิ
มานี่อืม
หนูเคยถึงแล้วนะ
ทางนี้ทางนี้
มันอยู่ไหนแล้วนะ
ทางนี้น้องทางนี้
อุ้ย
เห็นยังเห็นยังครับ
มาช่วยตูด้วย
ทำไมอ่ะ
ตูหลงทาง
อยู่ไหน
มารับหน่อย
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่เนี่ย
ไหนน้องอยู่ไหน
ไปเลย
อยู่ไหนจ้าอยู่ไหน
เดี๋ยว
มั่วจะตายอยู่ไหนอ่ะ
ตุกกลับมาที่เดิมเลยไหมเนี่ย
อ๋ออยู่ที่นั่นแล้วโอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ไอ้จริงไม่ให้ทำสิอีโง่ เดี๋ยวลงรถก่อน อยู่ไหนเด้อ
น้องอยู่น้องอยู่ไหนเนี่ยเนี่ย
นี่อยู่ที่เดิมอ่ะ
แสดงตัวหน่อย
ผมอยู่จุดเกิด
จุดเกิดเหรอได้เดี๋ยวกำลังขับไป
มารับตัวด้วย เฮ้ยชนเสาไฟฟ้าทีเดียวหักเลย
โอ้โห อยู่ไหนวะ
นี่อยู่นี่
โอ้ระบบรีรีรีเซิร์ฟนี่ โอเค โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวระบบคารีเซิร์ฟเดี๋ยวผมค่อยมานะ โอเคนะครับตอนนี้
หนึ่งสองหกก่อน
รีเรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้กุมมานาดีเล่นมาไม่กูไว้ตั้มตัวไปตั้มเลย
มีอะไรเหรอ
อ๋อมาเลยครับ
พี่น็อตพี่น็อตอยู่ไหนเด้อ จะเอ๊ะ นี่คือพี่น็อตไหม
นั่นแรงมันที่มันนาฟังน่ารักว่าเรา
โอเคครับ โอเคครับมาเลยน้องครับเนี่ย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 นี่มารับจุดของใหม่ก่อนมาเร็วเดี๋ยวพี่เราทำให้
ตอนพี่ อยู่ไหน
เดี๋ยวพี่เราสอน น้อง เอาเขียน
นกขอเล่นแป๊บนึงนะ
นี่นี่พิมพ์ตรงนี้เขียนเป็น ทับแล้วก็รับของภาษาไทยนะ ทับแล้วก็รับของ
ทับทับขวาทับก่อน
แล้วก็รับของ
ทับอยู่ไหนเด้อขออนุญาตทับ แล้วก็รอ
รับ รอเรือ ไม่หันอากาศ บอใบไม้
โอ้ย ฉันหาไม่เจอ
รับแล้วก็ของ ของไอ้นั่นบอใบไม้น้อง
นี่อ่ะเขียนบอใบไม้เดี๋ยว
รับแล้วก็ของ งองูออางองูโอเค ได้ยังหกพันยัง
ห้าเลยอ่ะ
ดูดูดิ ดูดิดูดิ
เงินใช่ไหม
โอเคนะครับโอเคได้แล้วได้รับแล้วเนาะ
พี่อยู่ไหน
ไปเร็วเนาะ ความความปวด
นั่นแหละถ้าอยากอยากนองไม่ดีอยากนำกิ้งเลยไป
จงมันเกิด
ต้องรีบ
โอเคน้ำขิง โอ้โหสตาร์ทรถตั้งไกลเลย น้ำมันหมดหรือเปล่าเนี่ยไป
ทำไงต่อ
แล้วก็ทับแล้วก็ อี เอ็น เนาะ
เหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวพี่หาอ่านให้นะกรีดกรีดยางหรือเปล่าหรือว่ารีดนมวัวหรือว่า
ครับ กรีดยางกินละ
ฆ่าสัตว์ กรีดยางเหรอ
อีเอ็น ใช่
โอเคนะ เดี๋ยวแป๊บนึงกรีดยางอยู่ไหนวะ
สวัสดีจ้าอยู่ไหนเด้อ
หรือว่าเก็บฟางให้วัว
ไม่เอากรีดยาง
ไป ไปกรีดยาง กรีดยางจบไปเฮีย
อยู่ไหนเด้อ
ไปเลยซิ่งซิ่งแม่งเลยไป
ไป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 
<laughs>
เอ๊ะยอตุนด้วยดิ
โอเคกลับไปเรื่อยๆ
แม่
ไปเรื่อยๆยังไงนะขับเป็นรถสี่ตัวเดียว
พี่รอด้วยดิ ไม่หยุดเลยอ่ะ
ถนนใหญ่มาตามถนนใหญ่ตรงมา
โอเต
หรือไม่ก็
บัก
บักใครหน้าปลู
บักไคเดอร์บุ
ในน้องอยู่ไหนอะ
กำลังขับ
โอ้มาเลยครับ
สวัสดีจ้า
มามาขับมาพร้อมกันเลย
แมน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 ทำไมพี่อ่ะโอ้พี่
โอเคน้องตาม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 พี่มาขับตรงมาเลย ขับตรงมาเลยครับ
กำลังไปเด้อ อย่าเข็บเด้อ
รีบรีบหน่อยรีบหน่อยหมอบหมอบ
หมอบด้วยเหรอผมยืนนะครับแต่ว่า
หยุดก่อนหยุดก่อนน้อง
หยุดไม่หยุด พี่อยู่ไหนอะ
ไม่หยุดก็หลงทางนะ
นั่นไงเจอแล้ว
โอเคตรงไปเลยมาเลย
ทำไมต้องทำแบบนั้นด้วยวะ อยากอยากอยากจะยกย่อ อยากจะไปยกย่อ
เห็น ตอนนี้เห็นพี่อยู่ไหม
เห็นดิ
โอเค น้ำขิง
มีแน่แน่ ทานอส
จะบอกอะไรให้นะ
มันชื่อทานอส
ถ้าน้ำขิงเนี่ย บ้านะ
มันชื่อทานอส
<laughs> น้ำขิง
ผมจากไกล
อ่า น้ำขิง ตรงไหนดีวะ ทางนี้ ทางนี้มาข้างถนนเร็วอย่าพ้น
อยู่ไหนจ้ะวะ
มาแล้วยังมามายังมายัง
อยู่ไหนเดียว
อยู่ไหนมายัง
ลงทาง
หลงทางอีกสัตว์
อ๋อนู่นไง
เห็นหรือยัง
เห็นแล้วขึ้นไปทำไม
อยู่ไหน นี่มาทางนี้
เดี๋ยวผมขึ้นไปแล้ว
จะกินว่าเริ่มกินไปไม่กิน
โอเค ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไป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 
กินไปเลยค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ดูแผนที่ก่อน
เมน
โอเคมันก็ไม่ไกลแล้วไป
เหนื่อยบายกินที่กินไหม
เร็วๆ โอ้ย
ไปเร็วมาเร็วน้อง
เดี๋ยวเฉียดหน้าเฉียดตาผมไม่ได้ไงวะ
โอเคมาเร็ว
ว่ามันตาเกือบหมด มันมีไหมเนี่ยเกมนี้
ไม่ยังไม่หมดน้ำมันอะ
มันมีไหมอ่ะ
น้ำมันฟรี
เดี๋ยว
เออ
อยู่ไหนอ่ะ
ขับตรงมาเลย
ผมไม่ใช่ตัวว่าไม่ไม่ผ่าน
โอเคครับตอนนี้น้ำขิงกำลังจะมันอยู่เลย
อืม
เกมนี้เล่นเล่นแบบครอบครัวได้นะแต่ว่า ผู้ใหญ่ก็ไม่เล่นกันส่วนใหญ่
แต่ว่าผมอยากเล่นน่ะ
เล่นแต่เด็ก เล่นแต่เด็ก โอเคเอ้ยเนอะ
ผมอยากเล่นน่ะ
นั่นว่าไม่เข้าเล่นได้ไหม
ไม่ได้
มาเล่น
ไม่ได้ไม่ได้เล่นกันได้ รอด้วยนะ
ก็สวนอีกแล้วน้อง
อยู่ไหน
โอเคเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปไปไปอย่าจนอย่าจนมาเร็วมาเร็วทางลัด
มีน กิดี้จ้าไปทางลัดจะ
ไม่เป็นนั่น
เดี๋ยวพี่น็อตขับไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวพี่น็อตขับนำหน้าไป
โอ๊ยโจรเสาไอ้ดูนะตำรวจจับกันเนี่ยอยู่ไหน
จนตำรวจไม่จับมันไม่ใช่นี่โอ้
อยู่ไหน
นี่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 ตามมาเรื่อยๆนะครับ
อยู่ไหน
นี่ไงนี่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  เออมาเร็ว
ไปข้างหน้าใช่ไหม
กันหน้าดิ อยู่ไหนอ่ะ
เอ๊ะ
เอาอีกแล้ว รถพังแน่ๆ
อยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยว ไอ้ยะเดี๋ยวพี่ไปรับก็ได้ ลำลาบจากหน่อย <laughs> อยู่ไหนอ่ะ
ผมอยู่สีครับ
อยู่ที่สนามหญ้ายัง อยู่ไหน
คุณอยู่ไหน
พี่รัฐอยู่ที่จุดกรีดยางแล้วนี่
กดต่อ
ประตูอยู่ไหนน้อง
กดต่อยกดต่อยใช่ไหม
อย่าอย่าอย่าตรงไหนอ่ะมันคืออะไรไม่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 
นี่อยู่ตรงนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ๊ะเน็ตออกจากเกม
ไม่ต้องไม่ต้องอย่าออก
ไม่ได้ออกอยู่ไหน
มาเร็วมาเร็ว
อยู่ไหน
เดี๋ยวมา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 
เฮ้ยนี่หนูเจอรถ
เดี๋ยว พิมพ์พิมพ์ พิมพ์ดีกว่า ทับ จี พี เอส
ทับ G P S แป๊บนึงขอเอารถก่อน
ไอ้นี่อีนะเมื่อไอ้นี่ขี้เหลนเข้าไปในบ้านเลย
โอ้โหโอ้โหตอนนี้น้ำขิงกำลังลักขโมยรถอยู่อะ
ลักเล็กขโมยหน่อย ทับ จี พี เอส ใช่ไหม
ทับทับก่อน
ทับ
ภาษาอังกฤษ
G จุด P P
G I N E E อันนั้น G G
P P
G P
P S
S โอเคไหม
เอ๊ะมีคนจะมาขโมย
เดี๋ยวนะมาถูกกฎหมาย
กรีดยาง
ขีดยางอยู่ไหนอะ ขีดยางอยู่ไหนวะ โอเค ยังไม่ไกลนี่
อ๋อพี่อยู่นั้นเหรอ
ใช่ โอเคกว่าจะรอมันโอ้โหย
มันกับโกงหิงเลย
มาเลยมาเลย
กรีดยางครับทุกคนกรีดยาง แมน ได้ยินเสียงไหม นี่รถผมนะ
อืมสมัครงานสมัครงานหนึ่งหนึ่งร้อยบาทขาย ขายยาง
สมัครสมัครสมัครยังไงอ่ะ
อ่ากระโดดน้องกระโดดแล้วก็สมัครงาน
อ๋อนี่ไง สมัครแล้วครับ สมัครงาน
สมัครงานหนึ่งร้อยใช่ไหมไปดื้อ
ใช่ สมัครแล้ว
โอเคไปขี่รถ
อ่ะรถไง
ทำไมอ่ะ
มีคนขโมยรถไปด้วย
โอเคมาเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่ไปสูตรนี้เดี๋ยวน้องไปสูตรนู้นนะ โอเคไหม
หนูอยู่ตอนนี้
น้องอยู่น้องอยู่สูตรนี้ใช่ไหมโอเค
ไปแล้วครับ
กดต่อยที่ต้นยางนะ โอเคกดต่อยที่ต้นยาง
กรีดยางจริงๆด้วย
สามกรีดยางจริงๆด้วย
แปด เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้า
เม็ดคูดเปลืองเลย
สิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเจ็บแล้วค่ะ
ยี่สิบแล้วก็ตัดยางต้นต่อไปหน่อย
น่าเมื่อกี้ได้ยี่สิบเอ็ดเลยนะ
ได้น้ำได้ได้น้ำยางสองลิตรเหรอ
สองลิตรเหรอ หรือได้ห้าหกแล้วนะพี่
สอง น้องทำไมน้องไม่เลื่อนไม่ ไม่เลื่อนรถอ่ะเลื่อนเลื่อนรถมาด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
น้องขี่มาเลยก็ได้ แล้วก็น้องค่อยมาตัดยางเพราะว่าเดี๋ยวรถจะหายไง
ขี้เกียจ อืม
เข้าใจไหมเข้าใจปะ
เข้าใจ
เดี๋ยวผ่านหน้าน่าจะสนุกมากกว่านี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผม จะไป ทำอะไรเนี่ยเก็บกัญชา
ไม่เอา ขโมยคนอ่ะ
ขโมยคน ขโมยเหี้ยอะไรวะ
เก็บบัญชาก็ได้เก็บบัญชาก็ได้
โอ้โห โอเคน้องน้องไปเอารถมาก่อนไหม
เดี๋ยวกำลังเก็บมันอยู่เลย
เดี๋ยวพี่พี่น็อตกำลังกรีดยาง
เก็บขยะอยู่เลย ยี่สิบเอ็ดแล้ว
กดที่ตัว H นะน้องเอ้ยกดที่ตัว Y นะน้องมาดูก่อนนะ
พี่ หนูขึ้นได้
Career Roleplay กระเป๋าเก็บของอาชีพนะ
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
วับ
ทำไมอ่ะ
มันบักอยู่จุดเนี้ย
แปดได้ได้ยางแค่แปดลิตรเลยน้อง
แมนมาแล้วครับ
น้องอย่าหนีน้องไปไหนอ่ะอยู่ไหนอยู่
เมื่อกี้มันวาร์ปอ่ะ
อยู่ไหนครับ
อะ
อยู่ไหน
มันวาร์ป
วาร์ปไปไหน
มันวาร์ปไปที่ไอเนี่ย
หายแล้ว น้องอยู่ไหนอ่ะ
หนูอยู่นี่กำลังขับ
กลับไปที่พี่เหรอ
เนี่ยอยู่เนี่ย
อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวหนูมาหาเนี่ย
ได้
เออ
ได้น้ำยางสองลิตรอ่ะ
พี่หนูเดินไปเองดีกว่า
น้องอยู่ไหนอ่ะ
ขอหนูมันตั้ง
ไกลไหม
ไกลมาก
โอ้โห หารถหน่อยน้อง ก็รีรถกลับที่จุดเดิมหรือเปล่า
ไม่
เอาแบบนี้ดีกว่าน้อง
มันอยู่ยศไหนอ่ะ พี่ วิธีการในน้ำยางดูเปลือก
อ๋อ กดตัว กดตัว Y นะน้อง แล้วก็ กดที่ player หรือ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ กดตัว Y นะ แล้วก็กดที่ โอ้โห มันภาษาอังกฤษทั้งนั้น กดตัว Y แล้วก็กดที่ ที่อะไรวะ ที่ไอเทมอ่ะนะ ที่
ไอเต็มอ่านไม่ออก
ที่อยู่ข้างขวามืออะ
ที่ตัวมีตัว I D E M ไหนอะ
ใช่ครับน้อง
ไหนไหน
โอเค สอนกันอยู่ไฮหนึ่ง
ไหนนะกระเป๋า
<laughs> ได้น้ำยางเริ่มได้น้ำยางมาขึ้นเลยน้องเอ้ย
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่
อ่ะเดี๋ยวพี่พาไปที่โรงฆ่าสัตว์ก็แล้วกันนะ
โอเคพี่สมัครยางยืนดีกว่า หนูไม่เอาแหละ
สมัคร งานงานอื่นเหรอ มาเดี๋ยวไปน้องไปที่โรงฆ่าสัตว์อ่ะสิ
หนูไปไม่ได้
น้องมีรถไหม
ไม่มีรถ
อ๋อ
รถพอหนูพอหนูขับแล้วก็มันจะไอ้นู้นอะ
โอ้นี่ไงน้องมาถึงสวนยางเนี่ยนี่
พี่หนูขอไปหาพี่หน่อยนะ
โอ้
เอาเดี๋ยว
เอา หลุดเหี้ยแม่ง สัตว์ โอเคนะครับ เสือก เสือกหลุดนะ อ่าไปที่ไอเทม
รถหลุด
แล้วก็ เก็บกระเป๋าเก็บของอาชีพ มีเนื้อยาง มีเนื้อยางว่ะ <laughs> มี โอ้ ยางยี่สิบกิโล
หนูได้สองกิโลเองพี่
เอ่อ จุดเบิกรถเหรอ
ยังไม่ได้เข้าทีนะแต่ว่า พี่รอหนูด้วยสกิปไปเลย
น้องมายืน มายืนโบกรถ เบิกรถนี่ เบิกรถ โอ้โห โอเค
หนูกำลังเข้าเกม
ผมว่าน่าจะได้เป็นชั่วโมงแหละ <laughs> เข้าเกมยันตอนนี้
กำลังเข้าเนี่ย
ไปที่ตลาดก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปที่ตลาดไปขายน้ำยางก่อน ตลาดเซิร์ฟเวอร์ โอเคครับ มายางน้อง พี่รออยู่เนี่ย โอเค ยกล้อฟาง <laughs> ชูที่
ตกลง
หมอบ
ปิดปืนปิดใหม่ที่นี่ไงพี่หนูอยู่ไหน
หมอบครับ
พี่อยู่ไหนหนูกำลังบุกนะ
พี่กำลัง นี่ไงโอ้ยน้ำขิง โอเคไปไปเรา
ไม่รู้ทำไม
หรือว่า
ขอรับทีนะ
กลับ
ปะ
กลับกันสองคน
พี่
มาดู
มันคืออะไร
ทำไมอ่ะ
พี่
น้องไปที่จุดเบิกรถก่อน
ไม่ต้อง
ยืน ยืนที่จุดเบิกรถนะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเหรอได้เดี๋ยวพี่
หนูไปด้วย
เดี๋ยวพี่จะพาไปตลาดนะ
โอเค
จะพาเธอไปลาตลาดนัด <laughs> อย่าพาเธอไปตลาดนัดเอ
มีด้วยเหรอ ไปยังเด้อ
พาไปซื้อน้ำคืนนะที่รัก
ขอขอขี่เลยได้ไหม
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้องพี่ พี่เป็นคนมาจีบีพี่ต้องขี่นะ
เดี๋ยวพี่หมาไปตรงไหนเนี่ย
โอเคซิ่งจังตอนนี้
พี่ม้าไปตรงไหน
ไม่บอก
พี่เราไปที่บาร์ดีไหม
บาอะไร รวยเหรอ
ใช่
รวยนักหรอเห็นไปที่บา
ยังตั้งร้อยห้าสิบล้านเนี่ย
ห้าพันหกร้อยอีอดตายพรุ่งนี้ไม่รู้
สูบชากินทอม สูบ สูบชากินท่อม สูบใครสูบกัญชาวะ
โอเค ไม่มีสูบกัญชา สูบชากินต้ม
กินท่อมเหรอ
ที่เลยเพื่อน อ๋อ พวกเขาไปเก็บกัญชาที่ไหนวะ
โอ้อยากไปจังเลย
ว่างๆว่างๆเดี๋ยวค่อยไปมั่ง เดี๋ยวเรามาทำงานหลักก่อน งานหลักเราก็
ก็มาดิครับ อร่อยเว้น
มานี่ครับ
ก็มาดิครับอร่อยเว้น
มันหล่อไหม สูบกัญชานักมันหล่อไหม
ก็มาดิครับอร่อยเว้น เพ่เพ่เพ่แกงแดงแกงแดง
โอ้ย
ยกล้อมาเลยเหรอ
ยก ยกล้อตัดหน้าเลย
พี่พี่พี่เอารถนั้นอ่ะ
เอาน้องน้องเอาแบบนี้ดีกว่า อ๋อต้องจอดไว้ที่จุดรถน้องน้องอยู่ที่รถขี่ที่รถเลยแมนไอ้เหี้ย
ตลาดใช่ไหม ไม่เอาพี่ขี่เองงั้นหนูไปซื้อเอง ซื้ออะไรมั่งอ่ะ ไม่ได้
ขายครับขายน้องมาเร็ว
อยู่ไหน หนูจะไม่พอรถนะ
น้องน้องมาอยู่ที่รถนะ
ไม่เฝ้า บอกเลยว่าไม่โอ้โหสวยจังเลยนะคะ
ถ้าไม่ โอ้โหจริงๆได้
สวัสดีค่ะผู้หญิงสวัสดีค่ะ
เฮ้ยนี่ไงพ่อค้าซื้อ รับซื้อยางพารา
ไหนอยู่ไหน
นี่ไงอยู่ที่พี่นี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นหรือยัง ใครต่อยพ่อค้า
ไม่ต้องต่อย
อีกครั้งนะเอ้ย รถคันนี้ถูกล็อก เราไปขายน้ำยางกัน โอเคครับ ตอนนี้น้องสาวผมยังไม่เล่นนะน้ำขิงไม่เล่น เอาโอ้ยงานถูกกฎหมาย ไม่ใช่ ตลาดเซิร์ฟเวอร์ โอเค ตรงไหนตรงนี้ไง ไปที่ตลาดเซิร์ฟก่อน เอาอีกแล้ว โอ้โห เยี่ยชิบหาย รถหายไปไหนวะเนี่ย ตายกันนั้น โอ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย ขับมาไกลแน่นี่ <laughs> ชิบหายแล้ว แล้วก็สำหรับวันนี้ผมขอลาเพียงแค่นี้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ตามติดตามใน part หน้า ฝาก
ว่าไปจี้ก็ต้องเล่นกันนะ
ไลค์กดแชร์กด subscribe ก่อนนะครับ
จีกันนะ
แล้วลาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ หารถก่อนเชี่ยแม่งเฮ้ย